สวัสดีค่ะทุกคน เสียงจะดังหน่อยนะ ลงจากรถไฟเดินไปทำงาน เปลี่ยนงานอีกแล้วจ้า อันนี้มาเปลี่ยนเป็นโรงงานหั่นเนื้อ แพ็คเนื้อหั่นเนื้อ งานเก่าร้านขายของไทย เขาไม่จ่ายเงินแบบถูกต้องตามกฎหมาย เขาจ่ายเป็นเงินดำ ก็เลยต้องออก นี่ค่ะ ทางนี้มันจะเป็นโรงงานหมดเลยนะคะ โรงงานเนื้อ โรงงานหมู โรงงานทำไส้กรอก โรงงานทำลูกชิ้น ลูกชิ้นของสวีเดน เข้างาน 6 โมงเช้า สบายดีกันไหมคะทุกคน ทางนี้ทำงานวนไปจ้า อยู่กับห้องเย็นจ้า นี่เป็นโรงงานหมดเลยนะคะ เป็นโรงงานหมดเลย เข้างาน 6 โมงเลิก 3 โมง 45 แล้วก็ รอฉีดวัคซีนเข็ม 2 นะคะ วันศุกร์ เข็ม 1 ผ่านไปได้ด้วยดี อันนี้ที่นี่นะคะ ที่นี่ นี่คือที่ตรวจวัคซีนนะคะ ที่ฉีดวัคซีน ที่ฉีดวัคซีน แต่ของเจี๊ยบไม่ได้ฉีดที่นี่นะคะ ของเจี๊ยบไปอีกที่นึง เพราะอยู่คนละเขตกัน มันอยู่คนละเขต อยู่คนละ เหมือนกับอยู่คนละตำบลกัน แต่ว่าไม่ใช่อยู่ที่นี่ เสียงดังหน่อยนะคะ รถมาจอดอยู่ตรงนี้ เดินผ่านพอดี เดินผ่านรถพอดี เขาทำอยู่ในซอยนี้นะคะ เดินมาก็ประมาณ 5 นาทีนะคะ จากสถานีรถไฟ มันจะเป็นโรงงานเนื้อหมดเลยในนี้ มีเนื้อ มีหมู อันนั้นนะคะเป็นโรงงาน โรงงานที่เจี๊ยบทำอยู่ตรงนั้น ไม่ค่อยได้มาลงคลิปนะคะ ช่วงนี้จะยุ่งหน่อย เพราะว่าเข้างานตอนเช้าเลิกเย็นแล้วก็ไปทำกับข้าวให้ลูก เก็บบ้าน ไม่ค่อยจะมีเวลามาลงคลิปนะคะ ไปก่อนนะคะ เข้างานก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาลงวิดีโอให้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ